ข้าวมังกร
เอ็นดูมังกรน้อย
ทำเสียงด้วยลูกทำเสียงด้วย
สงสาร
เสียงของท่าสิ
พี่พี่ทำเสียงมังกร
มันยังไงแต่มังกรเป็นยังไงวะ
พี่จ๋า
เป็นพี่ต้องมีเอ่อทำเสียงมังกร
เสียงมังกรที่ดังกว่าตะกี้นิดนึงลูก
รักทางดัง
เพราะคนตี
เพราะคนตี
ที่จริงมังกรมันร้องไงเราก็แบบ
ได้ครับ
แต่เราทีมเดียวกันพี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 ไหวตู
ไม่ไหวตู
วันนี้ต้องเข้าเพราะแสงไม่พอ
ได้ครับโอ้ขอบคุณค่ะ
ก่อนมองเวทีนะมันตอนที่แปด
หมดยาว
หกโมงเย็นมันเลยหกโมงเย็นแล้วพี่ง่วงแล้ว
หกโมงเย็นบทไหนบทไหน
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเราเรา
สวัสดีครับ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 
น้องพี่ขอบคุณครับ
ได้เจอกันครับพี่สวัสดีครับเขาให้พี่ทำเสียงมังกรเมื่อกี้นี้
ลองลองดูตรงนี้
เดี๋ยวให้ทำปิดปิดท้ายหนึ่งรอบ
พีพีไม่ต้องไม่ต้องทำตามทุกอย่างพี่พีแบบ
เสียงมังกรของ พี่
แต่หนูทำทุกอย่างเลยนะลูกวันเนี้ย
มังกรพูดมาเยอะก็เลย
ทำทุกอย่าง
งงมาก
วันนี้ทำทุกอย่างสับยากมากงงมาก
จริง
ได้ครับมา
โอเคครับ
อะไรนะครับ
สองจ้า
เสื้อทำไมอ่ะ
น้องพีพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
อ๋อครับ
ทำไมเสื้อเป็นอะไร
งานวันนี้ใช่ไหมครับผมวันนี้พี่ก็อยู่กับ L'Oreal Paris นะครับเป็นตัว
จ้า
Glycolic Bright Eye Serum เป็น Eye Serum ตัวใหม่ของทาง L'Oreal Paris ครับ
จ้าดวงตาเป็นสิ่งสำคัญเนาะใต้ตาใต้ตาเป็นสิ่งสำคัญ
ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ
เออใต้ใต้ตา
ถ้าใต้ตาเราแบบไม่หมองคล้ำเราก็จะรู้สึกว่าแบบโลกนี้สดใสขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เอ
เออ
อได้ลองแบบว่าใช้หรือว่าสัมผัสหรือยังคะสำหรับตัวนี้
ได้ลองใช้แล้วครับผมตัวนี้ก็ที่จริงได้ได้มีโอกาสใช้ตั้งแต่ตอนถ่าย ก็จะเป็นเนื้อบางเบามากๆครับผมตัว L'Oreal Paris แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเคลมว่าทำให้ใต้ตาเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นเนี่ย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้เหมือนพี่เนี่ยนอนเยอะขึ้น สาม ชั่วโมง
เออ
เออตอบโจทย์สำหรับคนเราทำงานเยอะทำงานหนักอย่างเราไหม
ใช่ตอบโจทย์มากคือแบบแต่ปกติพี่ไม่ใช้ชีวิตกลางคืนอยู่แล้ว พี่ก็จะอยู่บ้านสวดมนต์ปกติแต่พอมีตัวนี้คือไม่กลัวไง
อ่า อ่า
มีตัวนี้ปุ๊บพี่ก็ออกไปเที่ยวเลย
บทสวดยาวแค่ไหนเราก็สู้
เลย
สูดสู้สุด
เอาฝากหน่อยลูกฝากหน่อยลูก
ฝากหน่อยพี่จ๋า
ๆได้ครับก็ฝากด้วยนะครับเป็น Glycolic Bright Eye Serum นะครับผมของทาง
อ่า
L'Oreal Paris ครับ
อ่าหลายคนที่เห็นใน TikTok นะคนเอาหน้าเราไปทำ เอไอ
เอไอ
ไม่เห็นเหมือนสักคนเลยอ่ะ
ที่โดนหนูนะ แต่ไม่เหมือนจริงเออเออเจอ
เจอเจอครับผมก็ ก็แบบก็งงๆนิดนึงครับก็น่ารักดีครับผม
เออ ค่ะหลายคนก็จะว่าเอ๊ะแบบหลายคนอยาก
อยากอยากเป็นพีพี
อยากเป็นพีพีบ้างแต่เราเล่นตัวเองเล่นพี่ยังไม่เหมือนเลย
เออ
เออ
พี่ก็ได้เล่นมาครับ
แล้วเป็นพีพีมันยากขนาดไหนคะ
เป็นพีพีเหรอครับก็ร้องเพลงหนึ่ง
อ่า
เออ
อ่าร้องเพลงหนึ่งถ่ายรูปหนึ่งทำเสียงมังกรหนึ่ง
เอาให้ครบ
อะไรอีกอะวันนี้เราทำอะไรอีกแม่
เออ
เล่นเกม
เล่นเกม
เล่น
เก
หนึ่ง
เกม
มเออ
เออ ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
ไม่ยากง่าย
เออ
ตัวแทนประเทศไทยหนึ่ง
ๆ เดินวนอีกหนึ่ง
อ่า
เออ
คิดถึงทีเบิร์ดแล้วหนึ่ง
แต่พูดถึงถ้าเกิดใครมีพีพีเป็นแบบไอดอลหรือว่าแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตหรือว่ารูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งของ inspiration ของหลาย ๆ คนครับผมส่วนเรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยพี่ว่าจริง
เออ
ๆ ทุกคนมีความเขาเรียกว่าอะไรความสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้ว
จ้ะ
ความมั่นใจในแบบของตัวเองอยู่แล้วครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะนำสิ่งนั้นออกมายังไง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่ว่ามันคือทัศนคติที่ดีมากกว่า
อืมได้เห็นหลาย ๆ คนแบบทำหน้า เอ ไอ เหมือนเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็งงๆนิดนึง
เออ
ครับผมมันคือมาจากไหนอ่ะ มันคือมาจาก TikTok อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ มีคนไปทำมาดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็เข้าไปเล่นกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแบบเหมือนทำแล้วแบบหน้าแบบเหมือนน้องพีพีแต่ถ้า
TikTok ใช่
เออ
อยากเหมือนพีพีต้องใช้ Glycolic Bright Eye Serum
ลอด
รอด
เอามาที่เรื่องซีเรียสนิดนึง
สิบ
ครับ
ช่วงช่วงต้นปีออกออกจดหมายอะไรมาเตือนเตือนแฟนคลับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเกิดอะไรขึ้นยัง
อ๋อครับผม
หลายคนเป็นห่วง
ไงหรือว่าหรือว่าน้องอยากอยากบอกอะไรยังไงไหม
ก็จริงๆเป็นเป็นช่วงที่พี่เดินทางไป Music Festival เนี่ยแหละครับผมที่สิงคโปร์แล้วคราวนี้เหมือนมีแฟนๆเขาก็ตามมาตามแบบตาม flight บินเราต่างๆหรือหรือว่าแบบจะตามเราแบบไปที่โรงแรมอะไรอย่างงี้ครับผมซึ่งจริงๆตัวพี่เองอะพี่พี่รู้สึกว่าโอเคเราเราเข้าใจในสิ่งนี้เราเข้าใจว่าทุกคนแบบอยากจะมา support เราอยากมาเจอกันอยากมาอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าเกรงใจมากกว่าเกรงใจแบบเจ้าหน้าที่โรงแรมเจ้าหน้าที่ที่สนามบินด้วยเกรงใจแบบพี่ๆทุกคนหรือคนที่เขาใช้สถานที่นั้นๆด้วยครับผมก็ไม่อยากให้แบบเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยแบบเหมือนเหมือน ให้เกียรติซึ่งกันและกันมี space ให้กันและกันด้วย
เพราะจริงๆเวลาพี่มาทำงานพี่ก็เต็มที่เนาะ take care
ก็เต็มที่ครับเต็มที่ก็อยากมาเจอทุกคนอยู่แล้วมีโอกาสทุกๆครั้งที่ได้มาเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเติม energy ให้เราด้วยแบบเป็น inspiration ให้เราด้วยแล้วให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่เพื่ออะไรเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่เวลาพื้นที่ของเราเราก็อยากชาร์จแบตให้เต็มที่เนาะ
ใช่ครับก็พอพื้นที่ของเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ของพี่หรอกครับผมของทุกๆคนมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนเราก็ให้เกียรติเขาก็อยากให้เขาให้เกียรติเรากลับเหมือนกันด้วยครับผมแล้วก็มาเจอกันตามงานอย่างเงี้ยแหละเราเราก็เต็มที่อยู่แล้วถ้ามีโอกาสเราก็ทักทายแบบนี้อยู่แล้วครับผม
อย่างตัวกินเองด้วยก็ก็โดนด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับผมก็ตัวก็ทั้งตัวบิวกิ้นด้วยครับแล้วก็จริงๆศิลปินอีกหลายๆท่านเลยครับผมที่ที่ที่โดนแบบนี้ครับ
น้องพี่แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตยากขึ้นไหมคะหรือว่ายังไงในการที่แบบว่าเป็นแบบนี้
ก็ถามว่ายากขึ้นไหม
หรือว่าเข้าใจตัวตัวที่ตัวเองอยู่
ก็ก็ก็ยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับหมายความว่าพอมันเป็นแบบเวลาส่วนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อยากจะ แบบไปสนุกกับเพื่อนๆเราอาจจะแบบ เอ่อมีความสุขกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็อาจจะยากขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็เราก็เหมือนต้องหลบด้วยแบบหมายความว่า บางทีอย่างเงี้ยเราไปแบบว่ากับเพื่อนๆหลายๆคนเราแบบอาจจะมี product นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องหลบตรงนั้นด้วยอะไร
มันถึงขั้นต้องระแวงไหมครับมีเวลาออกไปไหนมาไหนแบบว่า เราสัญญาแล้วนะ
เลยเหรอ
เราสัญญานะว่าเราจะไม่ไปเรื่อยนะพี่พี
พี่ต้องระแวงตัวเองแล้วเหมือนกัน
อย่าเพิ่งผิดสัญญาพี่
ระแวงอะมันระแวงพี่กลัวไปหมดแล้วเนี่ยพี่
โอ้ย
ต้องสัวไม่มองไม่มองไม่
ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
เออ
ก็ไม่ถึงขั้นระแวงหรอกครับ
อ่าไม่ถึงขั้นระแวงแล้วนะ
ไม่ถึงขั้นระแวง ไม่ถึงขั้นระแวงครับ
อ่า
หลังจากร่อนจดหมายออกไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างมันมัน
ก็ ก็มี feedback หลาย ๆ ด้านนะครับ ก็จริง ๆ หลาย ๆ คนก็ออกมาพูดว่าแบบ เออ แบบ support เราก็อยากให้ทุก ๆ คนแบบทำตามในสิ่งที่เราประกาศไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะทักมาส่วนตัวถึงแบบผู้จัดการบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบขอโทษกับสิ่งที่ทำไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
จ้ะ เออจริงๆห่วงเรื่องความปลอดภัยกันด้วยเนาะ
ใช่ครับจริง
เออ
ๆ พีว่าที่สำคัญที่สุดคือพีไม่อยากให้แบบทุก ๆ คนต้องแบบเหมือนบางทีแบบพี่ ๆ ทีมงานบางคนเขาเหนื่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาแบบเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วยอะไร
จ้ะ อ่าอ่า
เหมือนในเนื้อหาของจดหมายมันจะมีเรื่องของการบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บกัน
ก็จะเป็นทีมงานครับที่ที่แล้วก็ตัวพีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้บาดเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบบกระแทกกันไปกระแทกกันมาเรามากระแทกเราอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่าช่วงชุลมุนเลย
ช่วงชุลมุน เจ็บแขนมากเลย
อ๋อเออ ขอยาให้น้องหน่อยค่ะ อ่าทริปล่าสุดเดี๋ยวเรา
ทริปล่าสุดเหรอครับทริปล่าสุดเป็นแบบเป็นทริปแบบ เอ่อ accident นิดหนึ่งเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะไปแต่ว่าเผอิญงาน cancel พอดีครับผมเป็นงานต่างประเทศก็เลยได้มีโอกาสมาพอดีแบบไปเที่ยวเลยพอดี
จ้ะ แก cancel ปุ๊บจองตั๋วปั๊บ
can ปุ๊บจองเลยบินเลยฟ้าจะบิน
ปุ๊บปั๊บเลย เออ ถ้า
ฟ้าจะบินค่ะได้
ฟ้าจะบิน
เออถ้าฟ้าจะบิน
แล้ว
ฟ้าก็ต้องได้บิน
ฟ้าจะบินนี่เหรอ
ถ้าฟ้าจะตากระจ่างใสฟ้าก็ต้องใช้ L'Oreal Paris
อ่า
ปรบมือ
อ่า สนุกสนานสนุกสนาน
ครับผมก็ไปพักผ่อนเนี่ยแหละครับมีเพื่อนๆที่แบบสมัยมัธยมไปด้วยครับ
จ้ะเออรู้สึก fresh ขึ้นมายังไงบ้าง
ก็ fresh ขึ้นนะครับก็เหมือนแบบไปรับอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยไป
เออ
relax ด้วยมาใช้เวลากับเพื่อนๆกับพี่ๆด้วยพี่เบลก็ไปครับ
เออ จ้ะจ้ะมีของฝากคุณบิวกิ้นไหมคะทริปนี้
เขาก็ยังอยู่เลยเขายังอยู่ที่ญี่ปุ่น
อ๋อสรุปเขาจะกลับหลังเรา
เนี่ยหนูรอของฝากอยู่เนี่ยพี่
อ๋อ กลับมารอของฝากอ่ย่างนี้นี่เอง
ใช ของขวัญเหรอพี่
เออ
บอกไปแล้ว
เออ
พี่อยากได้บ้านพร้อมที่ดิน
request ไปแล้วเหรอคุณ
request ไปแล้วเออย่านสุขุมวิทหกไร่
เออ
โอ้ นี่กูจริงจังเหรอพี่
พูดเล่นครับ
แล้วเขามีให้ยังของขวัญปีใหม่สอง
เดี๋ยวกินฟังอยู่
ยังยังไม่มีเลยครับผมยังไม่ให้กันแต่พี่ว่าเขาน่าจะเตรียมไปแล้ว
อ่า
เราก็เตรียมไปแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอ
แต่ไม่มีโอกาสได้เจอไงพี่
อ่า
ถ้าเจอก็ให้อยู่แล้ว
เอออ่าอย่ารอกลับมาจาก เราเที่ยวก่อน
ที่ดินสิบไร่ย่านสุขุมวิท
เออ
ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้หกไร่ตอนนี้สิบไร่
สิบไร่แล้ว
สรุปพี่พันหัวไม่ถูกกันนะจะมีกี่ไร่กันจะถึง
เออเอาได้หลายพันธง
ยี่สิบห้าไร่
อ่า
พลาดเลย
นี่พลาดให้เลยห้าไร่
เอาเอาแบบอยู่ยาว
งั้นเอาพาดดีนะยี่สิบห้าไร่นะ
ยี่สิบห้าไร่
อยู่ยาว
ย่านสุดย่านไหนนะ
สุขุมวิท
สุขุมวิทเท่านั้น
เท่านั้น
โอเคลูกขอบคุณค่ะ
โอเค
โอเคครับ
อ่าหมดยัง
งานนี้มาเขาสองรอบ
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวจะไปกันน่าจะเป็น week หน้านะครับที่จะไปกันครับผมเป็น
อ่า
Billkin and พีพีกฤษฏ์ Fan Asia Fan Meeting ครับผมก็ลากยาวตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับผมก็จะมาจบที่นี่ที่มาเก๊า
ตื่นเต้นไหมครับมันแบบว่าเออ
ก็ตื่นเต้นนะครับยังมีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศแบบหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ย energy มันก็ต่างกันอยู่แล้วแล้วก็ทุกครั้งที่ไปเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นเสมอเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราจะไปเจอแบบ energy แบบไหนแฟนๆแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะเออก็รอรอชมกันเนาะ
รอดูรอชมกันนะครับ
โอเคไหมคะ อ่า
ครับ
แฟนๆเขาบนบานศาลกล่าวกันเยอะมาก
ว่า
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุดๆว่าถ้าเรามีลูกกับพี่กิ้นเมื่อไหร่เขาจะแบบ แจกเงินแจกทอง
อ๋อเหรอ
อ๋อ ก็คือถ้ามีรูปก็คือแจกเงินแจกทอง ไปด้วยกันไม่มีรูปไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกัน
เออ
เออ
แต่เขาอยากขับเคลื่อนเศรษฐกิจปีต้องลง
เออเขาอยากขับเคลื่อนพี่ต้องต้องต้องมีหน่อยนะลูกนะ
ถ้าอยากให้เศรษฐกิจสะพัดปีต้องลง
ต้องลองต้องมี
ไปไม่ถูกละ
คำตอบเมื่อกี้คือชนะมาก ชนะทุกอย่าง
ก็ไม่ได้ลงรูปไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกัน เออ
เออเศรษฐกิจขับเคลื่อนเลยนะพี่
ได้ บิลกินเขาเดี๋ยวให้บิลกินทาคิ้วนิดหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูป
ซอฟต์พาวเวอร์นะลูก
แต่มีแต่แต่มีแต่มีอยู่ในสต็อกใช่ไหมคะลูก
อะไรนะครับ
รูปมีในสต็อกไหมคะ
รูปเจ็ดแปดปีเราก็มีพี่
อ๋อ
รูปปัจจุบันไง
อะไรนะครับ ปัจจุบันก็มี
หรือว่าต้องรอรอแต่งก่อนถึงจะลงรอแต่งก่อนถึงค่อยลง
เออ
เดี๋ยวเข้าในส่วนของเหมยตู้ก่อน
พรีเมียมไหม
ปรับแสงปรับแสงนิดนึง
พรีเมียมไหม
ฮะ
ต้องพรีเมียมด้วยไหม
พรีเมียมไหม
วี ไอพี
เออ
เหมือนกันเลย
วันนี้มีหลายมีมมากเลยนะพี่พี
ตามไม่ทันเลยนะ
หมดยัง
แต่ตอนนี้คือกลับมาพร้อมลุยงานแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กลับมาเนี่ยครับลุยงานรัวๆเลยตั้งแต่กลับมาเมื่อวานก็ทำงานมาแล้วก็ยาวๆไปเลยครับผมถึงแบบประมาณก็สิ้นเดือนนี้พี่ว่าได้เจอกันทุกวันแน่นอน
เพลงเพลิงอะน้องพีเป็นไงบ้างจ๊ะ
อะไรนะครับ
เพลงเพลงใหม่
เพลงซิงเกิลใหม่ก็กำลังทำอยู่ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน
อ่า
process แบบใกล้จะ final แล้วครับ แล้วก็รอถ่าย เอ็ม วี แล้วก็จะปล่อยให้แฟนๆได้ชมกันน่าจะประมาณต้นเดือนมีนาครับ
แซ่บเหมือนเดิมหรือว่าแนวไหนแซ่บเหมือนเดิม
ฮะ
หวานเป้า
ไม่แซบแล้วพี่เบื่อแล้วแซบอ่ะ
เอ อมันต้องยังไง
หวานหวานเรียบร้อยเรียบร้อย แต่ปีที่แล้วบอกว่าแซบนะ ตอนนี้หวานละรอลุ้นดีกว่ารอลุ้น
เออได้พี่ณเดชน์หรือเปล่าได้พี่ณเดชน์ได้พี่ณเดชน์ยัง
ไม่มีเลยไหม
รู้ได้ไงอ่ะ เปล่าไม่ใช่
อ๋อ
ยิ่งกว่าพี่ณเดชน์
เออ
หรอ ยังยังไม่ได้ใครเลย
ก็ต้องคุณบิวแล้วแหละ
อ่าโอโอเคยัง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามีหลายงานอยู่
ทำงานอื่น
อ่า insert insert
เสด็จ
แต่วันนี้แม่เขาไม่มาหรอ
ได้ครับ
มาเยย่า